มาแล้วคุณผู้ชมด้านหลังของผมนะฮะ Mazda Vision Cross Compact
ว่าที่ Mazda สอง รุ่นใหม่นะครับ อาจจะมาพร้อมดีไซน์แบบนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราพาทัวร์นะ กันดูซิว่าเส้นสายต่างๆเป็นยังไงแล้วมันน่ารักขึ้นจริงไหมป่ะลุย
สวัสดีครั้งจากงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่บูธ Mazda เนี่ยก็จะนำรถยนต์คอนเซปต์มาโชว์ทั้ง สอง คัน คันแรกที่เตะตามาก
เลย
ๆ นะก็คือตัว Vision Cross Compact นะ ก็คือเป็นคันสีแดงคันนี้เลยซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นรถต้นแบบของรถ
เลย
Mazda สอง ในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะฮะ เรามาดูดีไซน์กันดีกว่าว่าจะมาในแนวทางไหน
จุดเด่นเลยอ่ะผมว่ามันมีความน่ารักในสไตล์ของ Mazda สอง แต่มีการปรับเรื่องของความเป็น Kodo Design เนี่ยคุณดูตัวโลโก้ Mazda นูนออกมานะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยอาจจะดูตี๋ขึ้นนะฮะ คือมันจะเล็กๆลงนะ Daytime Running Light เส้นประมาณนี้ แล้วก็ช่องดักอากาศด้านหน้าเนี่ยคล้ายๆเดิม แต่มันจะมีความปุ๊กปิ๊กนะครับ แต่ที่ผมชอบเลยคือลายล้อนะซึ่งแน่นอนเวลาเป็น production car จริงๆเนี่ยไม่ได้มาทรงแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้มันล้ำหลุดโลกเลยนะครับ แล้วสังเกตไหมว่าทรงมันคือ Mazda สอง เหมือนที่เราคุ้นชินในบ้านเราอะแต่เสา C มันจะโค้งๆนิดนึง ถ้าดูด้านข้างตัวรถตรงนี้นี่เห็นไหม มีแต่คนบอกว่าน่ารัก นะครับไซส์กำลังดีเลยแล้วเนี่ยนะฮะภายในก็จะเป็นแบบคู่สีดำแดงด้วยนะลวดลายล้อประมาณนี้แล้วกระจกเนี่ยก็จะเป็นตัวการทำงานของกล้อง
ทางฝั่งด้านหลังนะครับตั้งแต่เสา C มาจรดตัวฝาท้ายเนี่ยก็จะมีความโค้งมากขึ้นกับตัวไฟท้ายที่รันยาวมาตั้งแต่เสา C เช่นเดียวกันเอาจริงเนี่ยมันมีความโค้งมนเนาะก็จะเป็นสไตล์
เอา
Mazda สอง ที่ดูเรียบมากขึ้นนะครับกับโลโก้อักษร Mazda ที่เรืองแสงได้แบบนี้เลยภาพรวมคอนเซปต์นะฮะรถยนต์คันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมการแสดงถึงเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีกับผู้คนอย่างแท้จริง
ภาพ
ผสมผสานโมเดลดิจิทัลนะครับที่จำลองระบบการรับรู้ของมนุษย์เข้ากับ เอ ไอเปรียบเสมือนเพื่อนสื่อสารกันทำให้ทุกการเดินทางเนี่ยมีความสนุกแล้วก็สามารถสื่อสารกับรถยนต์ได้เป็นอย่างดี
เปรียบ
ส่วนอย่างที่บอกผู้ชมว่าถ้าเกิดเปิด
ดี
Production Car ครั้งแรกเนี่ยอาจจะมาพร้อมขุมพลังไฟฟ้าก่อน แล้วก็จะมีตัวขุมพลังที่เป็น ไอ ซี อี ตามต่อมานั่นเองและสำหรับคนที่ใช้
และ
Mazda สอง อยู่หรือคนที่ชอบ Mazda นะครับลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่าการดีไซน์ของรถคันนี้ถ้าเกิดผลิตออกมาเป็นรถ Mazda สอง จริงเนี่ยสวยหรือไม่สวยถูกใจไหมนะครับลองมาคอมเมนต์ให้ผมทราบกันหน่อยครับ